ครับผม ก่อนอื่นก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ สิพามาล้างแอร์โฟครับ แอร์โฟแจ๊ส 2013 เดี๋ยวเช็คเบิ่งก่อนครับ มันไฟ engine มันสิมาขึ้นครับ นี่ครับ เอ้ย ไฟ engine มันสิมักโชว์เดี๋ยวสตาร์ทมันก่อนมันดับบ่ ดับครับ นี่ครับ250,000ส่วนมากมันสิจอดครับบ่ค่อยได้ขี่ครับ นี่แหละครับปัญหามันจอด จอดโดนหลายพัง ไฟ engine มันโชว์ขึ้นเทื่อนึงนะครับผมไปเช็คมา ไปเข้าศูนย์มา เขาบอกว่ามัน น่าจะเป็นท่อ cat ครับ ท่อ cat มันน่าจะมีปัญหาครับ ใบละ20,000ครับท่อ cat แต่มันขึ้นอีกครับ ผมก็เลยไปเช็คบ่แม่นท่อ cat ครับ เป็นแอร์โฟผมก็เลยสั่งน้ำยามาล้างครับ นี่ครับ สั่งน้ำยาจากลาซาด้าครับ ใส่น้ำยาเฉพาะมันเลยครับ พวกล้างแผงวงจรนะครับ ใส่โซแน็กล้างบ่ได้เด้เดี๋ยวมาเปิดเบิ่งครับ แอร์โฟนี่ครับตัวแอร์โฟมัน แต่มันบ่ขึ้นแล้วนะครับไฟมัน เดี๋ยวสิพาล้าง ก่อนหน้านี้ที่อาการมันนะครับ ก็คือสตาร์ทแล้วมันดับสตาร์ทแล้วมันดับครับ มันอาจจะเป็นกับการอ่านค่าอากาศมันครับ นี่ครับตัวเซ็นเซอร์อากาศมันแอร์โฟนะครับ ผมก็เลยไปเข้าศูนย์เช็คครับ500ครับ เสียบคอมเช็คก็ซื้อครับ ตัวแอร์โฟมันต้องขันน็อตออกว่ะเดี๋ยวไปเอาน็อตก่อนเจ้าประแจก่อน นี่ครับ ไปศูนย์มาครับ ศูนย์เขาบอกว่าแอร์โฟมันมีปัญหาครับ ก่อนหน้านี้ที่ผมสตาร์ทมันดับสตาร์ทแล้วดับครับ ผมก็นึกว่าแต่มันเป็นกับระบบน้ำมันครับบ่แม่นครับ ศูนย์เขาบอกว่ามันเป็นกับนี่แหละครับ ตัวนี้แอร์โฟนี่มีปัญหา เขาบอกว่าเปลี่ยนเลยบ่จ้ะ3,500ผมก็เลยว่าสิลองซื้อน้ำยา นี่แหละครับน้ำยาตัวนี้นี่จักดีบ่ดีล่ะครับที่ได้ล้างเบิ่งไปพร้อมๆกันครับ นี่ครับตัวเดียวนี่ครับ3,500นี่เบิ่งไว้ นี่ครับตัว3,500ล้างเรียวไทม์เลยครับ ครับวิธีการล้าง นะ ผมยากกับ นี่ครับใหม่ๆเลย เปิดซิ่งเลยนี่ นะล้างให้เบิ่งเลยครับ มันประมาณคล้ายๆน้ำเลยครับ แต่เหม็นคิว เหม็นเนาะ ล้างเลยครับ คือน้ำเลยครับ นี่ครับ 3,500น่าสิแห้งไปเองครับ คล้ายๆแอลกอฮอล์เลย ไป พอ จะถามมันแห้งจะเข้าครับ น้ำยาผมก็บ่เคยใส่จักเทื่อ แต่ด้วยเงิน 3,000 ก็เลยตัดสินใจบ่ยากครับในการซื้อมาใส่เบิ่งครับ ตัวนี้น่าสิประมาณ100ครับ100กว่าบาทครับ เห็นปะ คล้ายๆแอลกอฮอล์เลย เย็นเย็นเย็นแห้งไปละ แห้งละ แห้งเลย นะ แห้งเป็นที่เรียบร้อยครับ คือแพงคักแพงแน่แต่ว่า <laughs> ถ้วยหน่อยนึงเอาประกอบขึ้นมา แต่กรองเขาก็บ่ได้ตันนะครับ กรองเปลี่ยนใหม่ๆนึง ครับนี่นะครับ บองละ100กว่าบาท ตึงมือพ่อครับ ตึงน้ำกันนะ พวกที่กระเด็นกระเด็นนี่เดี๋ยวมันแห้งไปเอง ถ่ายข้าวกัน เห็นป่ะมันค่อยๆแห้งไป ครับ เอาเป็นว่าเรียบร้อยครับ ปลั๊กผมก็ฉีดล้างครับ มันเป็นน้ำยาล้างพวกแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ เนี่ย พวกแผงวงจรไฟฟ้าอย่างนี้ฉีดได้หมดครับเก็บไว้ใส่ต่อได้ นี่ครับ แต่ก็บ่ฮู้ว่ามันสิหายบ่นะครับ <coughs> นี่ครับ กรองอากาศก็เปลี่ยนใหม่ครับ เรื่องหายบ่หายจั่งว่ากันครับ ป๋องละ100กว่าบาทซื้อมาลองใส่เบิ่ง <laughs> ดีกว่าสิเปลี่ยนศูนย์นะครับ 3,500ครับ แอร์โฟร์ มันจอดโดนครับ นี่ครับ ปกติมันสิขึ้นไฟโชว์ แล้วเครื่องก็สตาร์ทแล้วก็ดับครับบ่แม่นสตาร์ทติดดับเด้ครับ สตาร์ทได้สักพักหนึ่งครับ เหมือนน้ำมันมันบ่พอซั่นนะครับ ประมาณ5-6วิจั่งซี้นะก็ดับไป5-6วิก็ดับไปคันไผเป็นอาการแบบนี้ นี่เดี๋ยวผมเอาเอกสารให้เบิ่ง เนี่ย เอกสารจากฮอนด้าครับ เนี่ยครับ เห็นบ่ นี่ครับ นี่ครับ ค่าเช็ค นี่ครับตัวนี้ครับเนาะทางศูนย์เขาแจ้งมานี่ครับ มัน 3,500ครับ 3,200 3,259บาท นี่เจ้าหน้าที่เขาแจ้งมาครับ เนี่ย เบอร์22นี่ครับ 3,259บาท แค่นี้ได้ครับ แค่โตมันซื่อๆนี่ครับ ราคา นี่ครับรวมค่า สร้างแล้วครับ นี่ครับ เบิ่งราคาครับ เห็นราคาสิตกใจ น้ำยานี่เฮา ซื้อมา100กว่าบาทครับ120คันผมจำบ่ผิด หาย แต่ต้อง ขับไปสักระยะหนึ่งครับ ว่ามันสิ หายขาดบ่ หรือมันยังสิกลับมาเป็นคือเก่า คันมันเสียหรือมัน อ่านค่าอากาศผิดก็ สงสัยก็ต้องเปลี่ยนอีหลีครับ เอาว่าประมาณนี้ครับคันรถไผมีปัญหา สตาร์ทติดประมาณนี้นี่ล่ะแล้วก็ดับไป สตาร์ทติดประมาณ5-6วินับในใจครับ ปึ๊บแล้วก็สิดับไป เหยียบคันเร่งเติมคันเร่งก็สิดับไปครับ ให้สันนิษฐานได้เลยครับว่าน่าจะเป็นที่แอร์โฟร์ครับ แจ๊สของผมปี 2013 ครับ ส่วนมากมันจอดครับนี่ครับ250,000แล้วครับ จอดหลักๆเลยครับ มันบ่ค่อยได้ขี่ จอดซื่อๆกับพังบัด เอาลากันไปก่อนครับ เจอกันใหม่ครับ ใครมาคลิปนี้จังได๋ลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปของผม เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ